เออ คนเดียว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คนเดียวตาแหลก
ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ไม่เหนื่อยแต่ยม ไม่รอ ขอเหรียญคนหนึ่ง
หก
ขอ ขอตุยคนเดียวแป๊บ เดี๋ยวจะมาให้ตุย หนูจิม หนูจิม
เสี่ยงดวง
โอ้ ซื้อ ซื้อเอิ่นง่ายๆกว่านี้มีบ่
แลนด์มาร์ค
ชื่อเรียกง่ายกว่านี้มีหรือเปล่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้เปิดเสียงบ่เนี่ย น่าจะเปิด
สิบสอง
เอาหยัง
ตกพื้นที่พิเศษ
มันติดระหว่างจอจานกับสระเอะกับ
สร้างแลนด์มาร์ค
สระอีนี่แหละ
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
กะฮู้อยู่ ก็เวลาเว้ามันจะออกสระอิหรือจะสระเอะสักอย่าง สักพักก็จะเปลี่ยนชื่อให้ดอก <laughs>
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค สอง
อืม อ้าว ไอทีดมา
ตาฉันแล้ว
มันใช่เหรอ
สี่
อ๋อ กดผิดไปทั่ว เมื่อกี้เราสวัสดีเขาไปหรือยัง
สิบเอ็ด ตกพื้นที่พิเศษ
สวัสดีสาวสวยทันตะวัน คุณณชา
ตาฉันแล้ว
เอิ้นง่ายอยู่บ่หือว่าซั้น แฮ่งว่ายากกว่าเก่าอีก
สิบเอ็ด
เดี๋ยวขอคิดชื่อก่อนเดี๋ยวจะตั้งให้
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
มื้อนี้จะชนะจักโมงน้อบัด
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
มองไม่เห็นเมนต์บาง บางเมนต์อาจ อาจบ่ได้อ่านเด้อ
สิบเอ็ด
สวัสดีคนดูหนึ่งคนถ้วน
ตกพื้น ที่พิเศษ
เล่นกับใคร ใครก็ไม่รู้ สุ่มเอา น่าจะเป็นบอท บอทบ่น่าจะมากระโดดแบบนี้
ตาฉันแล้ว
เจอส่งอะไรนะ เจออะไร
เก้า
เจอสงกรานต์น่ารำคาญว่าซั้น
เสี่ยงดวง
บ่เจอสงกรานต์ใส่เจอลอยกระทงได้บัด
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
แล้ววันนี้คุณทานตะวันทำไมไม่เอาคุณคุณไซมาด้วย
เก้า
เอ้ยไม่ใช่ คุณพีม
ตาฉันแล้ว หก
สภาพ ขึ้นมาก็ตก อืม เอา เอา นึกว่าสีแดง สภาพเจ้าของอยู่สีฟ้า สีน้ำเงิน โอ้ ตลกแท้
Double สิบสอง
เริ่มจะเบ้อละ
เจ๋งอ่ะ สิบเอ็ด
ใช่พีมที่เล่น
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
ใครน้อบัดนี้ คุณพีม
เจ็ด
พีมไม่แน่ใจ คุณพีมที่โปรไฟล์เป็นรูปน้องไซบีเรียน
Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าบอกว่ารู้จัก
Double สอง
รู้จักไปหมดแล้วหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ หยุดพักก่อนนะ
ตาฉันแล้ว
สิบ
อ้าว เขาเล่นอยู่ด้วยกัน อ้าว
Double แปด
ไผน้อบัดไผน้อไผน้อ
ตาฉันแล้ว
ปิดดนตรีแบบนี้หน่อยสบายหู เอ้า ปิดดนตรีเหรอ เปิดก่อนก่อน
สี่
ไม่ได้ปิด แต่ว่าเปิดไมค์ดังเกิน เอาไมค์ลงก่อน
สิบเอ็ด
เอาไมค์ลงก่อน
ตาฉันแล้ว
อุ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนคนที่มาฟังเสียง มีไผนอนบ่หลับบ่ ไม่ต้องเปิด เอา บ่ต้องเปิดจะฟังหยังล่ะบัดนี้
แปด เสี่ยงดวง
ข้อยบ่ได้ยิน ได้ยิน ได้ยินว่า สวัสดีจ้า
เสี่ยงดวง
คุณเอฟ คุณเอฟ คุณเอฟคือใคร อุ๊ย ดูโปรไฟล์บ่ได้เลยบ่รู้เลยว่าไผเป็นไผบัด
สร้างแลนด์มาร์ค
จำแค่ จำแค่ แค่อะไร อยากฟังเสียงคนเนาะว่าซั้น เอ้า อันนี้ก็คนนะ เว้าอยู่นี่ <laughs> ไม่ได้ เอ้า มันจั่ง ดนตรีอะ
เจ๋งอะ
มันค่อยแบบมีเสียงอื่นมาฟังนำ บ่แม่นว่ามาฟังแต่เสียงแบบ
สิบเอ็ด
เดี๋ยวมันจะนอนบ่หลับ <laughs>
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
อันนี้มันมีแบบเปิดเสียงคนดูมาเว้านำได้บ่เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาใครอะ อยากเห็นโปรไฟล์เลย ลืมสวัสดี สวัสดีคนดูสองคน ไม่ได้มาดูนาน เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน คุณ อุ๊ย ดูโปรไฟล์บ่ได้เลย เดี๋ยวขอไปดูโปรไฟล์ก่อน คุณเอฟคือผู้ใด ใช่โปรไฟล์ที่รูปผลไม้สีชมพูแม่นบ่ ขอดูแป๊บ จำบ่ได้หรอ
สิบ เสี่ยงดวง
เอ้ย แปลว่าจำได้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว ลูกพีชสีชมพู
สิบเอ็ด
อันดับสอง อุ๊ย อันดับสอง คนที่เคยมาเล่นนำแม่นบ่ แม่นผลไม้บ่ อ้าว
Double สิบสอง
สวัสดีคุณ ผู้ใดเนี่ย คุณเอฟ คุณเอฟ คุณไม่มานานเลย
ห้า ตาฉันแล้ว
นี่มาฟังเสียงก็สิตื่นแหน่เด้อ เทื่อแรกเด้อ บ่แม่นว่าเอาไปหลอนเด้อบัด
Double สอง ตาฉันแล้ว หก
ว่าวไทยกดอะไร โอ้ย ว่าซั้น
เจ็ด
เว้าไทยกดหยังว่าซั้น คนเข้ามาก็คือคนที่ฟังออก
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
คนฟังบ่ออกเขาก็จะเลื่อนผ่าน ชนะกี่โมง ชนะจักโมง ตอบไม่ได้เพราะว่า
หก
อืม ก็คือเล่นประมาณสี่ชั่วโมงก็นับครั้งได้ว่าจะชนะกี่โมง ชนะประมาณสองครั้งในสี่ชั่วโมง
เก้า สี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว
บ่เห็นเม่นเลยมันขึ้นเร็วแฮง ฟังไม่ออก ต้องเอาตัวแพง มาเล่นแล้วไหม
เจ็ด
อุ้ย อันไหนคือตัวแพง
เสี่ยงดวง
อันไหนคือตัวแพงก่อน
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตัวแพงตัว
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวใดกับตุ้ยคือเก่า สวัสดีพี่อั๋น
สิบ
สวัสดีพี่อัน พี่อัน สู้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 ตลอด สู้กับตัวเองก่อนตอนนี้ไม่ต้องสู้กับคนอื่น
ตาฉันแล้ว
ตัวห้าหมื่นเพชร อุ๊ย ตัวห้าหมื่นเพชรวะซ่าน
หก
ห้าหมื่นเพชรก็คือเดินสองรอบคือตุยเหมือนกัน วันนี้แพ้ทั้งวันงอนเกมแล้วหนึ่ง เมื่อวานก็ชนะอยู่พี่อัน ไม่ต้องงอนหรอก
Double สิบสอง
เออ อันนี้คือ อันนี้คือเล่นเล่นมาก็คือต้องต้องงอนด้วยนี่ ก็คือแพ้แพ้แพ้ตลอดต้องงอนหรือเปล่า ห้าหมื่นเพชรตัวไหน มันเผา
สิบเอ็ด
ตัวมันเผา <laughs> คนอื่น คนอื่น คนอื่นจะเรียก ของคนอื่นจะเรียกมันวอ แต่อันนี้มันเผา เอา
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
สภาพ ตุยไปแล้วหนึ่ง สวัสดีจ้า เชอรี่